ถ้ามันเกิดขึ้นกับหนูทุกครั้งหนูบอกแม่ทุกครั้งเลยคือแม่หลับอยู่ก็ไปปลุกแม่ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกเลยว่าพ่อเพิ่งทำอย่างนี้กับหนูนะแม่ การยอมมันไม่ใช่ทางออกที่ดีอะค่ะไม่งั้นหนูต้องยอมอย่างนี้ไปตลอดเลยนะ คือแม่เขาไม่เข้าใจแม่เขาก็คิดว่าไอเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ปกติคนทั่วไปเขาก็ทำกันก็บอกแม่ว่าแม่แต่พ่อจับนมหนูบีบด้วยนะแล้วก็พยายามล้วงล้วงจิ๋มหนูด้วยนะแต่ว่าเอาเอาเอาอย่างเคสพี่เลยนะเอาอย่างเคสพี่เลยตัวพี่เอง ตอนตอนพ่อแม่พี่ไม่อยู่พ่อแม่พี่จะพาพี่ไปฝากไว้กับลุงข้างบ้านที่ที่บ้านตรงข้ามกันเพราะว่าบ้านเขาอะมีลูกชายที่แบบชอบเปิดเปิดการ์ตูนเราก็จะไปดูแล้วทีนี้เราก็ถูกถูกไอพี่ชายคนเนี้ยลวนลามและกระทำไม่ดีทางคือข่มขืนพี่อะ แล้วทีนี้ตอนนั้นด้วยความเป็นเด็กพี่ก็บอกแม่ว่าแม่หนูไม่ชอบไปเล่นกับพี่เขาแล้วหนูไม่อยากไปบ้านหลังนั้นหนูไม่ชอบที่จะเล่นกับเขา ความหมายมันไม่ได้ไงหนูแม่ไม่เข้าใจแม่ก็เลยบอกว่าก็เขาก็เล่นด้วยเฉยๆไม่มีอะไรหรอกคือสื่อถึงถึงถึงเรื่องของหนูเนี่ยเพราะว่าหนูไม่ได้บอกแม่จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นหนูบอกแค่ว่าพ่อเขาเข้ามามาจับมาลูบมาคลำหนูบอกไปชัดๆด้วยว่าแม่พ่อเขาเวลาพ่อเขามาบอกพ่อเขาชอบมาบีบนมหนูแล้วก็พยายามจะล้วงจิ๋มด้วยนะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะแม่ถึงจะได้รู้ว่าเออสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นะเขาจะได้ระมัดระวังหรือเขาอาจจะมีการคุยกันแล้วมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นกับหนูอีกเลยก็ได้สู้จิตใจตัวเอง ให้บอกแม่ให้ได้